ไปหยอกเขียวเด้
เนี่ย สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง พุ้นน่ะแซ่บ ผู้ อิหยังแซ่บ สบายดีป้าลุงเร็ว เร็ว ไป
ไปลุง
สบายไหม เอางาม
ไปไปลุง
สบายดีป้าลุง
ไปไปลุง
โอ้ เจ้าคือเป็นตาแพงแท้บ่มื้อนี้
แพงจ้ะ
แพงข่อย โอ้ จะแพงข่อยหยัง แม่น้องมอสกำลังขุด จะปลูกกกกล้วยป้าลุง ไอ้กกกล้วยก็มาแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังขุดขุมป้าลุง มีปีพร้อม ปีป้าลุงเอ้ย กกกล้วยน้อยจะมาปลูกป้าลุงเอ้ย พอได้กิน แม่นพอได้เด็ดใบมันไปหมกป้าลุงเอ้ย แม่น้องมอสกำลังขุดขุม สิปลูกกกกล้วยป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
ขุมไม่ใหญ่
แซ่บ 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 เอามาแซ่บ หยัง แซ่บ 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 มาพี่มา
เบิ่งเห็ดเฟือง
ลองเหยียบนี่ ลองเหยียบเลย ฮะ
ไข่
ไข่หยัง
ไข่ ไข่ ไข่เตะ มันเตะไข่
ปลูกหม่อง แซ่บ แซ่บ มาพี่แซ่บ ง่ายมา
ก้นเลิกอัน ก้นคุ้มใหญ่ หมากใหญ่
ฮะ แม่น้องมอสว่าก้น มันก็ก้นคุ้มใหญ่ หมากกล้วยก็หมากใหญ่ว่าซั่น ก้นคุ้มน้อย หมากกล้วยก็หมากน้อยบ่ เออ
แห้งก้นเลยติ ป้าลุงไม่เมื่อย
มันบ่มีแฮงก้นติ เบิ่งหาสิก้นมา
เนี่ย ทำนี่ก็ปลูกได้แล้ว
ปลูกได้บ่ แซ่บ แซ่บ มาพี่มา อยากซอยบ่เจ้าก็ได้ ปลูกกกล้วยตอนแลงป้าลุง
แซ่บบ่
เอากกใหญ่ น้องเยี่ยม น้องเยี่ยมมาย่อ ย่อย่อซะนี่ โอ้โห แล้ว
เนี่ยมาถม
น้องเยี่ยมมาถมมา มา มาถม มีแซ่บ แซ่บ แซ่บ มันสิหักแซ่บ มีจะกก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเจ็ดกกป้าลุงเอ้ย ฮะ กกต้นกกของไผซะ แซ่บ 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 กกของไผซะกกตัวนี้
หักดวงหนึ่งป้าลุงเอ้ย
เอาเสียบหักดวงหนึ่ง
ง่ายงัด
เป่าเบิ่งซ่องน้องเยี่ยมเลยป้าลุงเอ้ย ตอนไปเอากกกล้วยป้าลุงเอ้ย อยู่เหล่า
จะงัดงัดหลาย
แม่น งัดทางงัดบ่
แซ่บออกนะจ๊ะนะ
แซ่บ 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 จะดื้อแซ่บ เป็นหยัง เป็นแล้วน้องเยี่ยมเลย คือมีตั้งแต่เฟืองแค่นั้นน่ะ
กวดอันนี้มาใส่
<laughs>
หอดทุ่ง เอาใหม่ติ
กกเดโก้ไปจากของยายบ่
เออ ของข่อยได้กก
ของเจ้าบ่ เบิ่ง เฮาสิไปหาเลือกเอาก่อนป้าลุงเอ้ย สิปลูกจักกกหนึ่งพอแหละ ช่อของไผสิงามกว่ากัน
จื่อเด้อของไผ ให้ปลูกดกกระดก
แม่นว่าไผปลูกดกกระดก
ได้จ้ะ
ฮะ
ขุดคุ้มเงินใหญ่ๆ เขาเจ้าว่า
เฮิงอยู่บ่สิได้กินนี่นะ กาว่า
โอ้ย บ่เฮิงก็เป็นหมากได้นี่
บ่เฮิงก็เป็นหมากวะ โอ้ น้องเยี่ยมคือแห้งหลายแท้วะ ของเจ้าบ่แสบนี่นะ
ของเฮาแหละ
ของเจ้า
เอา
ของเฮาเลยเพิ่นว่า
แสบ
ของเจ้าบ่แสบ เจ้าก็กกน้อยแท้พุ่นน่ะ โอ้ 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 เซ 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 พุ่นน่ะ กุย เป็นไดแสบนักบ่ เอา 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 เป็นจั่งใด เอ้า ว้าโต เจ้าคือแห้งแต่แสบ เจ้าก็จะถิ่มมันแห้งหลาย
สบายดีป้าลุง ลุงแสบพาเส้นดำสันให้คอยนะ
น้องเยี่ยมขุดคุ้ม เจ้าสิปลูกของเจ้าก่อนบ่ เจ้าสิเป็นหนึ่งเขา เจ้าก็ปลูกก่อน เจ้าขุดคุ้มแล้วเจ้าก็ปลูกของเจ้าก่อน บัดถ้ารุ่นนำกันไปลงของไผสิเป็นหมากดก หรือว่าของไผสิงามกว่ากัน
ผู้ข่อยงามมันเด้ค่ะ
เออ ของแม่น้องมดอะ ของงามแล้วซั่นแม่น้องมดว่า
มาบ้างหาฟังแล้ว
หมองน้องเยี่ยม อันนี้คุ้มของน้องเยี่ยมบ่ลง
บางคนสิบ่มีแฮงขุดนะ
บางคนสิบ่มีแฮงขุดเอาว่าซั่น
ข่อยนี่จื่อเด้อเพื่อนมันเด้อ
<laughs> อันนี้ของยายว่าซั่น
ของข่อย ข่อยของมันนะป้าลุงเด้อ
โอ้โห ได้แม่กัน
พุ่นน่ะแสบ
นี่ แม่ข้าม
ก็สิว่าของไผของมันนั่น รอลุ้นป้าลุง ของไผสิเป็นหมากใหญ่
อ๋อ แม่น้องมดให้รอลุ้นว่าสักของไผสิเป็นหมากใหญ่ ของไผสิงามกว่ากันเนาะ
ของไผสิงามกว่ากัน
แม่น
ทั้งคนนั้นปลูกนะ
เป็นจั่งใด
อันงามงามแล้วก็หน่อลูกมันก็ออกหลาย
เออ
เขาเจ้าว่า
มันก็ขึ้นอยู่กับคนปลูกเด้อป้าลุงเอ้ย ผู้ปลูกผักปลูกหยังบ่ขึ้นมันก็
ปลูกอันลูกมันออกหลายนั่นคนบุญมีเขาเจ้าว่า
อ๋อ คัน
เขาเจ้าว่าเนาะ
บ่แม่นว่าดอก คันคนปลูกกล้วยแหละหน่อมันออกหลายแล้วลูกมันออกหลายนี่ คนบุญมีว่าซั่น น้องมอสก็สิลองเบิ่งป้าลุงจักกก
แบบปลูกกล้วยแถวนี้หมากใหญ่ๆ มาป้าลุง
กล้วยตานีหมากใหญ่นะใช่
คนก็ปลูกรีบไป
อ๋อ กล้วยตานีบางคนก็ปลูกรีบบางคนก็ปลูกหมากใหญ่เนาะ
บางคนก็ปลูก หมากเฮาแขนนี่
แม่น
บางคนก็เฮาบ่เป็นหมาก ว้าตัวแสบป้าลุง
โอ้
ยัน
ใหญ่
ขยันขนาดแสบพุ่นนะ
ผมน้องแย้มแสบ
เอ้าว่าซั่น <laughs> เพิ่นคนมาเบิดเลยแสบ
ผมไปทางใดก็ได้ แสบเอาไหม
อันนี้
เลือกให้น้องแย้มก่อนงามๆมึง
แม่นว่าสิเลือกให้น้องเยี่ยมก่อนว่าซั่น
เอาตัว
ให้งามขึ้น
ผู้เจ้า
เจ้าปลูกอยู่นะน้องแย้มไว้ไปไล่อยู่ ของเจ้านะ
กกของน้องเยี่ยมอ่ะเนี่ยบ่ลงเลยของแสบบ่หั่นน่ะแสบของเจ้าบ่
ของแสบของยองยอง
อืม
มาแสบ
มีสองอัน
เจ้าผูกยองอันบ่
ไป
เจ้าน่ะเจ้าเฮ็ดมันแห้งที่มันก็หักเลย
ค่อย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 เบ่ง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 กิน
จะแพ้มันเหม็นกิน
โอ้ยใหญ่เลยเนี่ยใหญ่แล้วนี่
อืม
ไอ้บัว
ข้ามเป็นนาง
ยังใหญ่
ข้ามนะ
แมงข้ามบ่ลงเลย
เป็นนาง
เอ้าคือมันคืออยู่แถวขี้ดินนั่นน่ะ
เอ้ายามนี้มันก็ดูขี้ดินได้
ข้าง
ยี่ไม่ได้เคย
เห็นนี่เลย
ข้างบ่
เออบ่นั่นมันแซ่บจะไปเฮ็ด
แซ่บแซ่บ
เฮ็ดมันทงจ้ะมัน
ข้าง
เออแม่งข้างแม่งข้าง
ปลูกกล้วยตอนแลงบ่ลง
ขุมนะ
แกะออกกันกดออกมันแยกคือผงมันจะ
เอาลง
นู่นเกาะนั่น
ลง
แข่งกันได้บ่ลุงไอ้ปลูกกล้วยนี่ก็
เอาลง
แข่งกันเอาของปลูกของว่าสิงามกว่ากันเนาะแข่งกันโอ้ยแซ่บแซ่บมันสิฮักแซ่บ
เอาลง
ขาลูดน้ำกันขาลูดน้ำกันบ่ลุงเอ้ยว่าของว่าสิงาม
บุกบุกคุณคุ้มมาแน่
เป็นหมากนี่นะห้องเยี่ยมนี่
แซ่บเจ้าก็กวนเองแต่ว่าเขาเจ้าอยากปลูกเจ้าก็กวนเอง
กุนนะ
คะแนนมันก็บ่แม่นข่อยปลูกแล้วคะแนนมันบ่แม่นเจ้าปลูกแล้วข่อยปลูกแล้วคะแนนนะ
ข้าไข่แม่เอ้ยไข่
ไข่ไข่
พี่ได้นี่เครื่องไข่มันแตก
ปลูกกล้วยไปลงปลูกอยู่นะพอได้เด็ดใบมันน่ะมุกหน่อไม้ไปลงทั้งหมากทั้งใบพร้อมเนาะ
หมามันก็กินเนาะ
หมากมันก็กินยายปะ
มันก็เห็ดต้มขนมก็ยังได้ห่อต้มขนม หาใส่เครื่องหลาย
โอ้ยทั้งเยี่ยมอาจจะใส่เพื่องหลายๆไปเลย
โลงเยี่ยม
<laughs>
กิโลสั่น
กดมันน่ะป้าบันกดกดแม่กดแม่
อิหยังแสบ
ไข่แดงอ่ะเด้
จะเป็นหยัง
ไอ้กินไข่หมูแดงอยากกินไข่หมูแดง
ไปตากล้องน้องมอโต้ น้องมัดลองชี้มืออยู่
กันมา
เป็นร้อยแล้ว
เรียกแล้วบ่มาเป็นตากล้องให้ข้อยสิปลูกบัดนี้
น้องมัดเลยเอาตัวนี้บาดไม่เลือกให้
ต้นนั้นบ่
เฮ้ยต้นนี้แม่เออเฮ้ยต้นงุยงุย
งามบ่ ตัวนี้ก็งามคือกันตัวนี้ก็งามโอ
งามกันต้น้
โห
คุณคุย
โอ้ของเสียบอ้าวมาเป็นตากล้องเดี๋ยวให้น้องเยียบเป็นตากล้อง
เยอะมาก
นี่
ให้บ่ลุง
อ่ะ เนี่ยฮะ ฮักเนี่ย
สบายดีป่าลุง
โห ใหญ่อันนี้
ตรงนี้
นี่ของเฮาสิของเด็ก
แป๊บอย่าดื้อ
ปลูก
อยากได้
เฮียงกันของเฮาเลย
เงี้ยกันเหรอ
ไข่ยาย
ใคร
ไข่ยัง
โอ้บ่นะมันน่ะ
แป๊บออกมาก่อนจ้านะ
อืม
เดี๋ยวนี่เห็ดปุ่นนะ
เคลียร์ตัวนี้
เออเบิ่งเห็ดเอางานของเฮานี่
มาไงเลย
ว่าไงบ่ เบิ่ง
แป๊บออกมา
เอาหวังน้อยอีกแล้วโอ้ย โอ้ย โหแห้งแล้วดีเลยซะเนาะ
แป๊บแป๊บอย่ามาใกล้เขามาจับหมาเขา
ถ้าเจ้าหมากง่ายๆรูปปลาลุงเอ้ย
ได้50 เซน
ฮะตัวคุณได้หาเช่นบ่
พอดีค่ะก็สิเอาถ่วมเลย
เบิ่ง
ของหา
กุ๊กนี่ของน้องมอส
ก็เข้าง่าย
ว้าทูคือแห้งหลายเถอะเนาะ
ง่ายบ่ต้น
แซ่บว่างซะก่อนแซ่บจ้ะนะ
มึงขุดเอาดินเดี๋ยวผสมกันบ่ได้
ป้าแซ่บโอ้ยอย่าดุนะ
เอาปุ่นไง
อย่าเฮ็ด
เขาเจ้าว่าคุดคุ้มใหญ่ให้กระหมากใหญ่ได้
หมา ไงต้น
แม่นบ่
อือ
แม่นคุบแม่นว่า คุดเลิกเลยสมัครใหญ่ได้
พูด
คุดคุ้มใหญ่
เฮ้ยยังดวง
พูดเฮา
ขวดกระดวงตัวน่ะ
แม่แม่ไง กินนมกินไข่นะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บหมวกเจ้าธรรมะเอาไปแหนมันเลยไปเลยปตีมัน
บังบังป่าบังบัง ป่าบังบัง
เออ
เออแม่คมเล่าพวกแล้ว ตะกี้
อีบลู
กุ๊กกล้วยนี่ตะวะ แม่นบ่
ไงดีมาคุย
จนเหงือดเพราะนั้นเนาะอันกล้วยมันคือสิหมากใหญ่แท้ใช่เนาะ หมากสำแคน
มึงแค่ก่อนปลุงไอ้
<laughs> แตกเบิ่ง
น้องมอสที่ได้หมากใหญ่ปะลูก
เอาคุ้มมุงกว้างเด้อ
มอสเอ้ย มันความสามารถเจ้านะลูกเอ้ย เจ้าจะสามารถทำได้
ปลูกคนเดียวพ่อนะ
ของไปสีงามของไปสีหมาใหญ่
มันก็บ่สูงเฮาแล้ว
เนื้อเถอะ
โอ้
บอกสิเทคนิคมาบ่แห้งเนาะ
จึงว่าน้องเหยียบใหญ่กว่าหมูไปได้
ของข่อยอันนี้
กว้างจะได้กูมันน่ะ
เอากูกว้าง
เอาศอก <laughs> แม่ก่อน
ว้า
ประมาณนี้
แต่ละอันลงมดเอาสอบ
เอาให้ซ้ำกันในปรุงเลย
เดี๋ยวมาตื้อมดมาน้อยก็บอก
<laughs> พอแห้งเนาะ
บ่ทอแล้วเงียบเพชรอ่ะ ปินใส่เป็นครัวปะจ๊ะ
ว่าอยู่
ออกมาเพราะว่าหมากน้อยจะรีบไป แก้ไขใหม่แล้ว
แกมืออีกบ่
เออ
จักเป็นว่าอีหยังสั่งก็ได้
เบิ้งถัก ผักบักหนึ่ง ตัวใหญ่ คุ้มมาแน่
เบื่อเสียนะสิสู้ที่สัตว์อยู่
แซ่บแล้วเดี๋ยวคอยจะคนให้เจ้าดอก เอาก็ตั้ง อ๋ออ๋ออ๋อตามตัวสิถึงเจ้านะ
เอาหมาไปใหญ่โลกอ่อนบ่
เอาหมากใหญ่รู้แล้วเฮา
พอแล้ว เลิกแล้ว
เดี๋ยวเสียสติป เนี่ย
เมื่อยแห้งค่ะ เติบขุดลงไปห้องอีกลุง
ขุดลงห้องได้เนาะ พอพูดมาเขาบ่เป็นว่าซั่น เขาบ่ติดอยู่
กับเป็น
หยุด
ไปอยากกู
พอแล้ว
พระเจ้ากดเลิกให้ออกหน่อไรบ้าง แซ่บพอสิใส่ดิ
บุ๋ก่อน ไม่ใช่นี่
ของเฮาได้แถบเลย
อ่ะ
เริ่ม
โอ้ย
อ๋อ จับยาย
อยากจับ
ใส่แซ่บ ใส่ดินพูนดีนะดิน เออกดลงแซ่บ
ฮะ กล้วยนะ
ตอนนั้นได้ข่อยมาพ่อผมมีหักมันลุงเลย น่าสิเป็นอยู่บ่
ปีน
อันเสียมหักก่อนมันก็เลยบ่ได้หักมัน
งัดเสียมจนหักเลย เผื่อสิได้นะ
นี่ฮะ
เออบ่เป็นแหละให้งัวกินไปยัง
ไปใหญ่เลย
บ่เป็นบ่ บ่เป็นให้งัวกิน มันมีหัก แสบออกแสบเจ้านะ ออกออก
ป้า
ให้งัวกินแถวต้น
ยังไงดอก
เดี๋ยวใส่เบิ้งเบิ้ง เอาขุดดินถมใหม่ก่อนมันยังงาม
คุณนะขุดดินใหม่มาใส่อีก
แจ๊บจะเฮ็ด
เอาดิ
เหี่ยงแค่น้อง
คือเงี่ยงแท้นะ
เหยียบให้น้องมอสใส่เลย เหี่ยงคือผู้เจ้าล่ะ
พอ
กวดใส่กวดใส่
ให้แล้ว
มื้อนี้สิถ่ายคลิปยาวๆให้เบิ่ง
บอกแม่
ปลูกต้นกล้วยทั้งนั้นเลย
เอาพ่อครับ ขำคุณขำคุณ
เออเธอ
ขอบคุณป้าลุงเพิ่นนะ ของแซ่บบาดนี่
แล้วเรียบร้อยของเฮาบ่เรื่องไงของน้องมอส ของแซ่บบัดนี้ สิเฮิงโพดบ่ลงไง บ่ได้เบิ่งของแซ่บซ้ำฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสเด้อปะลุง หันใจเพื่อนหันใจตันปะลุงเอ้ย เมื่อย ถ้าพอคลิปหน้าปะลุงสบายดี